เย้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โรโน่ครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
กลับมาอยู่กับพี่ป๋อนะครับพี่โบนัสพี่โรโน่แมคโดนัลในช่วงนี้เลยสนุกเต็มแม็กกับพวกเราทั้งสามคนนะครับแน่นอนว่ามาเจอหน้ากันแบบนี้เป็นประจำทุกวันศุกร์เราก็จะมีเรื่องราวดีๆนะครับสาระดีๆมามอบให้กับน้องๆถึงบ้านเลยอย่างที่พี่ป๋อบอกน้องๆไปเมื่อสักครู่นี้ว่าวันนี้เนี่ยพี่โรโน่จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับเสียงเพลงมาแต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะเป็นเพลงแนวไหนเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นลูก
เอ็มแม็ก ครับ ใช่แล้วครับ
เอายังเหรอ
เต็มตัวแล้วเนี่ย
โอ้โห
นี่หนูชอบ หนูแบบเลือก
นี่เรารีบเหลือเกิน
โอ้โหดนตรีเนี่ย
รอพี่เขาบอกก่อน
อยู่ในจิตใจมันอยู่ในสายเลือดโอ้โห
ครับผม โอ้เหมือนพี่เลยนะฮะพร้อมนะฮะพี่โรโน่วันนี้
เหนื่อยเลย
มีอะไรเบรกพี่โบนัสหน่อยได้ไหมครับเนี่ยโอ้โหคึกมากเลย
คึกมาก
เหนื่อยเหนื่อยเลย
ครับผมอ่ะว่ายังไงครับพี่ป๋อเมื่อกี้นี้
พี่โรโน่ครับวันนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับเสียงเพลงเกี่ยวกับดนตรีอะไรมาบอกเล่ากับน้องๆครับ
ครับ ใช่แล้วครับพี่ป๋อพี่โบนัสวันนี้ที่พี่โรโน่เตรียมมานะครับผมไม่ใช่แค่แนวเพลงแนวเดียวเพราะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของแนวเพลงมีทั้งร็อก
อ่า อ๋
ครับ
เรเก้
อ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ฮิปฮอป
อ๋อ
ป๊อปแล้วก็อะไรอีกมากมายเลยพี่ป๊อปวันนี้รับรองว่าสนุกกันแน่นอนนะครับ
อ๋อ น้องๆบางทียังเด็กบางทีงงไง
ใช่เอ๊ะ
ฟังแล้วแบบเอ้ยมันมันแบบกัน
ก็เหมือนเหมือนกันไปหมดเดี๋ยววันนี้มาแยกชัด
ใช่
แต่ละเพลงเป็นยังไงบ้างเนาะก็ไม่รู้เหมือนกัน
เลยว่า เออเนี่ยแต่ละแนวเนี่ยมีอารมณ์ที่แตกต่างยังไง
ใช่แล้วพี่ป๋อ
อารมณ์ไหนควรฟังเพลงแบบไหน
อ่า
อ่านะครับเดี๋ยวน้องๆนะฮะติดตามได้เลยแล้วก็วันนี้แน่นอนว่าพี่โรโน่มาพร้อมกับของรางวัลมากมายใคร
เออ นะคะ
ครับผม
อยากได้ติดตามหัวข้อที่จะพูดคุยกันในวันนี้เลยครับอืมพี่โรโน่ครับ
อ่า
อ๋อวันนี้ใช่ไหมครับผมมีคำถามง่ายๆมาพูดคุยกับน้องครับน้องๆเนี่ยชอบแนวเพลงแบบไหนครับ
ครับผม อ่า
อ่า
แนวเพลงแบบไหนที่น้องๆชอบ
ใช่แนวเพลงแบบไหน
แต่ละคนนี่ก็จะชอบไม่เหมือนกัน
ถูกต้อง
ใช
อย่างพี่โรโน่นี่ชอบแนวไหนครับ
่
พี่โรโน่นะครับชอบแบบป๊อป
อย่ามาแนวตั้งแนวนอนนะ
ชอบป๊อป
อืม กำลังจะพูดเลย
ชอบร็อก
ฮะ
ชอบฮิปฮอปเรเก้สกา
อ๋อ
นี่นี่คือชอบทุกอย่างทุกแนวเลยหรือเปล่า
ชอบทุกอย่างเลยคือดนตรี
ครบเลยพี่โรโน่
เออ
มันสนุกอะ
ใช่ไหม
เพลงเกาหลีแบบ
อ๋อ
เออ
cover ก็สนุกอะครับ
เออ
โอ้พี่ก็
พูดถึงนี่ถ้าเกิดว่าดนตรีพี่โรโน่ชอบหมดเลยนะเพราะแบบมันสนุกได้หลายอย่างฮับป๊อปนี่ก็แบบว่าหล่อๆนิดนึงอะดูดี่ร็อกก็แบบมานอน
ครับ ใช อ๋อ
ฮิปฮอปก็โยโยโย
อย่างบ้านเรานี่ยุคนี้ก็ K-pop ก็กำลังมา
ใช่ ครับผม
I'm gonna be bad boy I'm gonna be bad bad boy
นี่คือนี่คือท่าเต้นของเกาหลีอะครับ
เอา Rain Rain
อะไรอ่ะ
อ๋อ
Rain
เหมือนเหมือนนกกระยางย่างเท้าเลยอ่ะ
Put your hands up Put your hands up
อ๋อนี่ถ้าปิดจักร
อันนี้อะไรคะ
ครับผม
แล้กลัวกลัวมันเหรอ
นี่จะ
อ่าปิดกลิ่นนิดนึงตรงนี้เดี๋ยวก็จะไปถึงทางบ้านครับผม
ดี
นี่เรียนแบบเออนิชคุณมาเลยเนี่ย
โอ้โห
กว่าจะเต้นได้ฝึกตั้งนาน
ไม่ใช่คนไม่เปลี่ยน
ทู พี เอ็ม เลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผมพี่โบนัสนี่อย่าลืมของรางวัลนี้ยังไม่ได้บอกน้องเลย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะน้องๆโทรเข้ามานะคะที่เบอร์
ครับผม
ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม เจ็ด หก หก แล้วก็ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม เจ็ด หก เจ็ด วันนี้นะคะของรางวัลเนี่ยเป็นบัตรกำนัลเงินสดมูลค่า สองร้อย บาทค่ะ ไปอิ่มอร่อยกับชุดครอบครัวชุดใดก็ได้ที่แมคโดนัลด์ทุกสาขา
จ้า เออนะ
อ่า
เฮ้ย
ฮะ
ออกกันแล้ว
ตื่นเต้น
ใครที่
รางวัล
โอ้โห
เหนื่อย
ในวันนี้
นี่คือมันเยอะอะจนพูดพูดแล้วบางทีแบบอยากไปเองอะแต่ว่า
มาก เออ คือจริงๆเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยอยากได้มาก
ครับ
เพราะว่าไปแมคโดนัลด์หลายรอบแล้วก็รู้สึกแบบเออเนี่ยเราก็แจกเนาะทำไมเราไม่
อืม
ใช่
ได้
นั่นไงอยู่นั่นไง
บางทีไปขอพี่โรโน่หน้าร้านแกก็ไม่ให้เรา
อืม
เนี่ยพี่โร
อ่
อ๋อ
โน่อ่ะเอ
านะฮะ
ต้องต้องต้องโรโน่คนนี้
อ
ต้องโร
อ่ะได้
เออ
โน่คนนี้
ไหมเขาจะยืนแบบนี้
ใช่ มีนั่งมีนั่งนั่งอย่างเงี้ยนั่งอย่างงี้
เนี่ยแล้วเราก็ไปยืนคุยด้วยตั้งนาน ไม่ตอบสักคำเลย
อันนั้นเป็นโมเดลพี่ป๋อให้บาง
อ๋ อ
เออ
คนที่แบบว่าอยากจะเจอพี่โรโน่หรืออยากจะถ่ายรูปแต่บางทีเรานะเราต้องไปเลนร้านน่ะ
เราไม่สามารถแยกร่างไปได้
ใช่เราไม่สามารถแยกร่างได้เราเลยเป็นโมเดลไปก่อน
อ๋อเพราะนั้นติดตามได้ตามอีเวนต์ตามอะไรแบบนี้
ครับผม
นะครับเอาวันนี้อย่ารอช้าฮะมาเริ่มกันที่แนวเพลงแนวแรกที่พี่โรโน่นำมาเล่าให้น้องๆฟังเลยดีกว่า
ได้ครับผมถ้าพูดถึงแนวเพลงแนวแรกนะเอาแบบว่าที่ประเทศไทยหรือน้องๆฟังอยู่นะครับตอนนี้ถ้าเด่นๆก็จะคือเพลงป๊อปนั่นเอง
ป๊อปนี่มันมาจากอะไรครับ
เออ
Popular ครับ
อ๋อ popular คือฮิต
อ๋อ
ใช่ใช่แล้วเป็นเพลงฮิต้เป็น
โอ
popular เพลงแบบฟังสบายๆแนวนั้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
เป็นที่นิยมชมชอบทั่วไปนะครับฟังง่ายติดหูอ่าทำนองนี้เขาก็ไพเราะฟังง่ายๆเนื้อหานี่หลักๆก็จะพูดถึงความรัก
อ๋อ ครับผม
ค่
ครับ
ความสนุกธรรมชาตินะครับและหลายๆอย่างมากเลยนะครับผม
ะ
อ๋ออย่าง King of Pop นี่ก็คือ
เนี่ย
Michael Jackson
ใช่ครับผม มาแล้วนี่ตัวอย่างครับ
นี่เขาทำท่านี้
ขอเสียงหน่อยเสียงหน่อย นี่ก็เป็นอย่างหนึ่งนะเพลงป๊อป
อันนี้ก็คือป๊อปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมแต่ถ้าพี่ถ้าพี่ป๋อมันจะไม่ป๊อปเลยนะครับเนี่ยอะไรเนี่ย
อ๋อ ครับผม
เออ
นี่เต้นตามพี่ไอซ์เลยนะ
นี่เขาทำท่า
ครับ
อ๋อ
เขาทำอย่างนี้ทำทำกระดึงกระ
ผม
อืม
ดึงอย่างเงี้ย
อ๋อสวัสดีพี่ไอซ์ด้วยตรงนี้นะฮะถ้า
นะคะ
<laughs>
ดูรายการอยู่นะฮะก็นี่เป็นเพลงป๊อปคือฟังปุ๊บติดหูแล้ว
ใช่ครับผม
ฟังแล้วแบบสบาย
ก็ร้องตามได้
ใช่ครับ
สบายได้นะคะ
ครับผม
สบายๆง่ายๆแล้วท่าเต้นก็อิสระ
โอเค โอ้เยี่ยมเลยเพราะนั้นฟังง่ายๆใครที่ชื่นชอบอะไรง่ายๆแล้วก็มีความสุขไปกับบทเพลงได้ง่ายๆก็เพลงป๊อปเลยนะครับ
สบายๆนะครับผม ใช่ครับ
ค่ะ
ไปที่แนวต่อไปเลยนะครับแนวต่อไปคือแนวที่เรียกว่าโอ้หลายๆคนเนี่ยโดยเฉพาะเด็กผู้ชายชอ้บ
อ่า วู
นั่นก็คือ
พี่โบนัสก็ชอบค่ะ
แนวร็อก
yeah
นะฮะแนวร็อกนะฮะศิลปินร็อกบ้านเราก็มีหลายคน
ครับ
ค่ะ
โอ้อย่างเพลงนี้เลยครับ
โอ้โห
อยากเห็นคนไทยบินได้ค่ะโอ้
สนุกสนานจริงๆนี่ โอ้โห
พี่บอลทำอะไร
เป็นพี่ตูนตรงนี้
ต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้
นะครับ
จริงๆก็จะเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอครับท่าอย่างนี้
เอ อนะฮะเราเริ่มสนุกกันเกินไปแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> มาพูดถึงสาระของเพลงนี้หน่อยดีกว่าพี่ป๋อ
นี่ พูดถึงสาระก่อนคือล็อกเนี่ยเป็นจังหวะที่มันเร้าใจ
ค่ะ เออล็อกเนี่ยมันคือหินไงมันคือแบบว่าเป็นอะไรที่แบบ
ใช่
เป็นหิน
เออแข็งแกร่ง
อ่าร็อก
แข็งแกร่ง
หนักแน่น
นะฮะ หนักแน่นนะครับโดยมีต้นกำเนิดนะฮะจากยุค
ใช่
ห้าสิบ เลย ห้าสิบ นี่เป็นตึมตึมปะปะตึม
Rock and roll
คุ้นๆไหมครับว่านั่นคือใคร
ตึม อ่า
เร่งเฮงตึง
เอล เจ๋ง
เอลวิสนะฮะ
ตึงดึงถูกต้องครับ
เอลวิสนั่นเองค่ะ
ครับผมแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนมาเป็นเพลงป๊อปทุกเออเป็นเพลงร็อกทุกวันนี้นะ
ผม ราชาเพลงร็อก ครับ
ค่ะ
ครับก็หนักแน่นแล้วก็มีแนวผสมผสานบางทีเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็มีร็อกหลายแนวเป็น J-rock ก็มีอันนี้ก็
เออ
อืม
ทางของทางญี่ปุ่นหรือ
ใช่แล้ว
ครับ
ว่าจะมีเออเป็นไทยร็อกอ่าแบบ
อ่า
อืม
สายสัญชาติไทยเลย
ค่ะ
นะครับเออหรือว่าจะเป็น
หินเหล็กไฟสมัยก่อน
post rock หรือว่าจะเป็นเอ่อแนวที่แตกออกไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆก็ลองเลือกฟังดูสำหรับ
ใช่
ครับ
ใครที่รู้สึกว่าเอ๊ะอยากได้พลัง
ใช
อยากฮึก่เหิมฟังแล้วจะรู้สึก
ใช่เลย
อืมจริงๆนะมันแบบอ
นะฮะ
เพราะจากเสียงดนตรีนะกีตาร์เขาจะนำอะไรแฮมแฮมแฮมเบสจะหนักดึง
ืม
ใช
ดึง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 ่ดึง
ใช่
กลองนี่แบบโอ้โหมันแล้วโยกตึงตึงตึง
ลั่นกันมันๆเลยครับ
ถูกต้องฮะไปที่แนวต่อไปดีกว่า
เชง ค่ะ
เฮ้ยสำหรับแนวนี้เนี่ยพี่บอกอยากจะบอกเลยว่าพวกเราทุกคนเนี่ยต้องแบบว่ารู้จักกันแน่นอนว่ามาจากทางของนิวยอร์ก
ครับผม โย
New York City
ครับผมเอ้ยบอกว่าอ่า
yeah
what's up man แล้วก็ตรงนี้คือแบบว่าเป็นแนวที่หลายคนเนี่ยมักจะร้องกัน
มือเป็นไรคะ
อืม
อ่ามือมือล็อก <laughs> กดโทรศัพท์เยอะตรงนี้
<laughs> นั่น
เฮ้ยไม่ใช่
เป็นโรคนิ้วล็อกไปแล้วครับผม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ นี่คือมันเป็นสไตล์ไง
ไม่ใช่ สไตล์ของเขา
เออ
แนวอะไรรู้ไหมครับ
ค่ะ
ฮิปฮอปใช่ไหมพี่ป๋อ
ถูกต้อง
ค่ะ
โยโย
อ่ามาเลยฮะฮิปฮอปฮะ
โจ พอ
เย่ดนตรีนี้ก็เจ๋งขอเสียงหน่อยดังๆหน่อยได้ไหมครับเนี่ย
Say we right here, but
ดู
จอ
you don't need to look over here. Ain't nothing but the crooks over here.
เย่
What you need to do is step to the rear.
มันจริง
I say we right here, but you don't need to look over here.
เหีย
Ain't nothing but the crooks
พี่
โอ้
over
ปอร้องอะไรคะ
เหียปุ๊บ
here. What you need to do
พี่ป๋อพี่ป๋อ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้เหีย
is step to the rear.
อะไรนะคะ อะไรนะคะ
โอ้โอ้เหีย
โอ้ย
ครับผม
สส
ปุ๊กปุกปุ๊กปุก
สรุป
โอ้เหีย
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงอะไรเนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ครับผม
เออ
ปุ๊บโอ้ยเหีย
ครับผมตรงนี้ก็ฟังตลอดเลยนี่เป็นสาวกของพี่ๆเขา
อ่า ใช
ค่ะ
่
ไทเทเนียมตรงนี้ก็เป็นแนวฮิปฮอปนะฮิปฮอปเขาก็จะมีการเชื่อมคำ
ไทเทเนียม
ครับ
ค่ะ
คล้ายๆแหล่ของไทยนี่แหละแต่ว่าจะมีดนตรีที่ดูคล้ายๆกับว่า
ถูกต้อง โยโย่โยกโยกหน่อย
มันจะโยกโยก
โยกๆหน่อยแล้ว
ใช่
ตึบมันจะหนึบหนึบ
ก็ เนิบๆเขาจะมีคำที่เรียกว่าสะท้อนสังคม
อ่า
ถูก
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยมันเริ่มจากการที่รู้สึกว่าเป็นวัฒนธรรมพื้นฐานเลยของชาวแอฟริกาแล้วก็อเมริกาคือ
ต้องครับ
ค่ะ
จะมีคนแอฟริกาเนี่ยอย่างอเมริกาเนี่ยน้องๆอาจจะงงว่าประเทศอเมริกาคือมีแต่คนขาวหรือเปล่าจริงๆ
อืม
ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่อเมริกาเนี่ยรวมทุกเชื้อชาติ
ไม่ใช่ครับ ถูก
เออ
สำหรับใครที่เหมือนเรียกว่าเป็นโลกใหม่ใครที่
ต้องครับ
อืม
อยากจะไปอยู่อเมริกาเนี่ยก็คือสามารถเป็นเอเชียได้
ค่ะ
เป็นคนดำได้เป็นคนขาวได้เป็นยุโรปได้เป็นสแกนได้ได้หมดเลย
ยุโรปก็ได้อืม
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยมันเกิดจากคนดำที่ไปอยู่ที่อเมริกาแล้ว
ครับ
อืม
ก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราเนี่ยอยากสะท้อนชีวิตออกมาว่าชีวิตเราเป็นไงบทเพลงเขาก็จะเกี่ยวกับเรื่องราวของการใช้ชีวิตอ่าว่าแบบเฮ้ย
อืม
yo what's up man
เออเนี่ยแปลว่าเป็นยังไงบ้างอานะคะประมาณนั้นแล้วก็เรื่องราวคือแบบมันมันได้มันได้หลากหลายมากเลยนะ
วันนี้ไปทำอะไรมาอ่า ครับผม
ใช่แล้ว
ตั้งแต่ทั้งวันหรือจะเป็นเรื่องราวของสถานที่อะไรอย่างงี้นะคะซึ่งที่เขาบอกว่าแบบเขาเนี่ยจะชอบเปิดแผ่นแผ่นอย่างเงี้ยอยู่ในคลับต่างๆค่ะแล้วก็มี
ครับผม ครับ
ครับ
ลักษณะเด่นคือเป็นแบบพวก beat beat จะ
อ่า
ใช่เขาจะมีบีท
ตึกๆประมาณนั้นแล้วก็มีดนตรีฮิปฮอป
ครับ
ใช่
แล้วก็แบบ
เออ
ครับผม
scratch
สแคทอ่า
สังเกตนะเวลาที่มีดนตรีฮิปฮอปจะมีพวกกลุ่มเต้นบางกลุ่มด้วย
ใช่
อืม
B-boy นั่นเอง break dance
บีบอยใช่
ใช่แล้วค่ะ
ครับผม
ไหนไหนช่วยมีใครเต้นเป็นไหม
นะฮะ
โอ้โห
อ่าไม่มีฮะ
สถานที่คงไม่เอื้ออำนวยครับตรง
ครับผมไม่
กำลัง
นี้
อำนวยแต่ว่านี่
นี่ ค่ะ
แนวต่อไปนี่เต้นได้ทุกคน
อ
ครับ
คือขึ้นปั๊บเต้นเลย
า ค่ะ
ฮิฮิ
นะฮะอย่าเพิ่งพูดชื่อไปฟังกันก่อน
ค่ะ
ครับผมนั่นก็คือเป็นแนวเรเก้นั่นเองฮิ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 
อา
ภาพพี่ป๋อเขามันมากเลยครับตรงนี้
หิวอยากจะกินจะกินอะไรกันดีก็ไม่รู้ว่าในวันนี้จะกินอาหารอะไรก็นั่นน่ะสิเพื่อนมันเลยชวนชวนกันไปกินโรตีบอกว่ามีหญิงจะเป็นคนน่ารักข โรตีที่โชคชัยสี่กันซอยก็เลยพากันไปตอนกลางวันจะไกลก็ช่างมัน
พอหรือยังครับพี่ป๋อโอ้โห
เดี๋ยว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 ใคร
คือคือพี่โรโน่ขำไม่ไหวแล้ว
ใครก็ได้ช่วยหยุดผมดิเฮ้ยหยุดไม่อยู่แล้วตรงนี้
คือ คือแบบว่าเมื่อกี้นี้ครับ
เออนะฮะ
เหนื่อย
พี่พี่
อันนี้เป็นแนวแบบพี่พี่
ไหลไหลพี่ป๋อแบบว่าโอ้โห
อันนี้อันนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวตรงนี้
ไหลแบบว่าสุดๆนะครับ
ครับผม อยากจะบอกว่านี่เลย
ค่ะ
แนวนี้ก็คือแนวเรเก้
อ่ะ เรเก้นั่นเอง
เอ็นนี่มันเพลงอะไร ใครใครพอ
บางคนฟังแล้วมันก็ไม่
เข้าใจ
ครับผม
เข้าใจ
โอ้เหนื่อย
ไม่รู้ว่ามันมาจาก
มันมาจากไหน
ครับผม
ไหน
แล้วก็ไม่รู้ใครเอามันเข้ามาครับตรงนี้แต่ว่าที่สำคัญอยากจะบอกว่าเอ่อความพิเศษ
ตอนนี้คือหอบ ค่ะ
น้องๆเวลาฟังเพลงอยากรู้ว่าเพลงไหนเป็นเรเก้สกานะฮะมันจะมีเสียงเสียงหนึ่ง
ฮะ เสียงยังไงคะ
ว่า
คล้ายๆรถไฟ
อืม
อ่า
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
และมีคำพูดอีกนะเฮ้ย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 เนี่ยแหละครับมันจะเหนื่อยตรงนี้แหละครับ
อ่า ตรงนี้นะฮะคล้ายๆกับอ่าเขมรไล่ควายของบ้านเรา
อ่าไหนไหนไหนทำแบบสองคนพร้อมกันสิคะ
นะฮะ
สามสี่อ่ะ เฮ้ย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 
โอเคโอเคโอเค
ครับผมตรงนี้
เริ่มจะเหนื่อยแล้ว
เรามาสาระกันบ้างดีกว่าพี่ป๋อเดี๋ยวพี่โรโน่ขออนุญาตนะตรงนี้นะครับถ้าพูดถึงดนตรีเรเก้นะครับบ่งบอกแล้วว่ามันสนุกสนานนะเต้นได้ทุกเพศทุกทุกวัยนะครับตรง
ครับผม โอ้น้ำลายเต็มพื้นเลยนะฮะครับผม จ้า
ค่ะ
นี้ดนตรีของเรเก้นะครับเป็นดนตรีพื้นเมืองของจาเมกานะครับที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการเมืองแล้วก็ลัทธิรัสตาฟาเรียนะครับแล้วก็มีคนคนหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของอาชาวเรเก้เลยนั่นก็คือ
โอ้ ค่ะ
บ๊อบมาเล่
บ๊อบ
เออ
ถูกต้องครับบ๊อบมาเล่นะครับเป็นสัญลักษณ์เลยนะครับผมดนตรีที่ใช้นะครับก็จะเป็นพวกแนวกีตาร์แล้วก็เล่นเป็นจังหวะสังเกตนะครับจะมีเขาเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ป๋อที่มัน
โอ้
ใช้เคาะเคาะอย่างนี้
เนี้ย
อ๋อ
อ่าใช้
ป่ะคะ
อ๋อ percussion ฮะ
เคาะๆครับผมอ่าใช่ใช่แบบ
เออ
ครับผม
นั้นแหละครับที่เขาจะใช้เคาะเป็นจังหวะเอกลักษณ์นะครับและสังเกตนะครับดนตรีแบบนี้สนุกสนานมากๆเลย
ครับผม อ๋อ
วันนี้สนุกมากจริง
ใช่สนุกจนเหนื่อยเลย
แต่ยังไม่หมดยังไม่หมด
ๆยังไม่หมดนะคะ
ยังมีอีกนะครับ
เพราะว่าขอบอกว่าแนวนี้จะเป็นแนวที่คนไทยภาคภูมิใจที่สุดฮะเพลงมาเลยครับ
ค่ะ อ่ะเพลงค่ะ music
<laughs> Hey what's up
โห
Music
โอ
หายไป
นี่ท่า
้
ไหนอะ
เตรียมพร้อมแล้วเนี่ย
นี่คือเนี่ย
พวกเรากำลังเราสนุกอ๋อให้ตื่นเต้นหรือเปล่า
ให้ตื่นเต้นให้ลุ้น
ตื่นเต้นโอ้โห
ให้ลุ้นให้ลุ้น
นิดนึงให้ลุ้นคล้ายๆ
โอ้โห
ว่ามันเป็น
กับว่าเป็นเป็นเพลงที่แบบว่าเอ้ยคนไทยฟังแล้วแบบโอ้โห คือภูมิใจ
มันมัน มันแบบสะท้อนวิถีชีวิตของคนเรา
แล้วก็ คือมันจะออกมาจากสายเลือด
มันอยู่ในสายเลือด
นั่นไง
ใช่
เออนะคะ
นะฮะ
สงสัยต้องให้ลุ้นจริงๆว่ามันเป็นอะไรนะพี่โน่ก็
จะเป็นอะไร
ใช่
ยังนึกนึกอยู่เอ๊ะ
นะฮะ
โอ้โห
มันต้องตื่นเต้นมากเลย
แต่หอบกันทุกคนนะฮะตอนนี้
<laughs> นี่เราไม่ได้พูดถึงฮิปฮอปอยู่นะคะ
เออ
เราพูดถึงแนวอื่น
แนวอื่นแล้ว
มายังฮะตรงนี้
มาหรือยังคะ
ดูพี่โบนัสก็อยากฟังมากแล้ว
อ่ะ
อยากฟัง
ครับตอนนี้
งั้นไม่เป็นไรงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพูดถึง
มากเลย อ่ะ
พูดถึงแนวนี้ก่อน
แนวแนวนี้กันก่อน
จัดไป
ก่อนดีกว่า
นะคะ
เลยครับ
นะครับก่อนจะไปฟังเพลงก็คือจริงๆแล้วแนวนี้ที่พี่ป๋อกำลังพูดถึงนะครับก็คือแนวดนตรีลูกทุ่งนั่นเ
ค่ะ ถูก
โอ
อง
ต้องแล้วค่ะลูกทุ่ง้นะคะเป็นเพลงที่แบบสะท้อนชีวิตสะท้อนวิถีชีวิตวัฒนธรรมอุดมคติต่างๆค่ะ
ครับ
ครับ
ลักษณะเด่นของลูกทุ่งเนี่ยเขาจะมีคำร้องมี
อืม
อืม
ทำนองมีการเอื้อนเออเอออะไรอย่างนี้แปลกๆ
เนอะ
อ๋อ
นะที่แบบว่าไม่เหมือนใครนั่นเองค่ะเนี่ยเป็นแบบว่าความแบบ
ใช่ใช่ ครับ
ความพิเศษของลูกทุ่งแล้วลูกทุ่งเนี่ยเป็นอะไรที่เข้าใจง่าย
อืม
เข้าถึงคนไทยทุกคนทุกกลุ่มเลยนะ
ใช่
โอ
อ่า
แต่ว่าเรียกได้ว่าลูกทุ่งนะถ้าเผื่อฮิตขึ้นมาเนี่ยมันดังทั่วบ้านทั่วเมืองจริงๆนะดังกว่าแบบพวกลูกกรุงสากลอะไรอย่างนี้อีก
้ อืม
ใช่
นั่นเองค่ะ
ก็มีหลายๆเพลงที่
อืม
ใช
เรียก
ติ
่
ว่า
ดหูกันมากมาย
ติดหูมาก
เออนะคะ
นะครับ
นะครับเอออย่างเพลงอย่างศิลปินลูกทุ่งหลายๆคนเนี่ยน้องๆน่าน่าจะรู้จัก
ใช่ ค่ะ มาแล้วค่ะ
อ่าอย่างคนนี้เป็นต้น
ชอบหญิงตรงไหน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 ลองเผยใจบอกหน่อยเถิดนะ
ไหนไหนไหน
เชฟบะ เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า หน้าผากโนกโน
โอ้โห
น
ดังแป๊ะเลย
บวกลบหารคูณคุณคงรู้ดี
เออนี่แหละฮะ
กำลังเต้นสนุกเลยขาดติดอย่างหนึ่ง
รักน้องจริง อย่าทิ้งน้องนะอ่ะเชฟบะบะ
เออเออวันนั้นฮะอ่า
น่ารักไหมพี่
อ่าอ่าทำงานเสร็จ
เชฟ
เออ
ก่อนลูกเดี๋ยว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 พี่พาไปเที่ยวลูก
slender นะเออเซ็กซี่
พี่โบนัสเปลี่ยนไปแล้วครับพี่ป๋อพี่
น่า
โอ้
โบนัสพี่โบนัสโอ้ยังมันไม่อยู่เลยครับโอ้ยโอ้
ย เดี๋ยวเดี๋ยวใครก็ได้ใครก็ได้มาอยู่อ่าเอาเอาตัวนี้ไปเก็บหน่อยนะฮะ <laughs> โบนัสลูก
คะ
เออหมดเวลาแล้ว
อุ้ย
โอ้ย
นี่ไงลูกทุ่งคือมันอยู่ในสายเลือด
กำลังสนุกสนุกเลยอืม
มันออกมาจริงๆแล้วก็ห้ามไม่ได้เลย
ครับ
จริง
นะวันนั้นวันนี้น้องๆคงได้รู้จักแนวหลายๆแนวไปแล้วนะครับแล้วก็ลองหาฟังตามอารมณ์ความรู้สึกบางทีเนี่ยเพลงเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถจดจำเหตุการณ์ที่ผ่านไปในช่วงชีวิตแต่ละช่วงได้
ค่ะ
ใช่แล้วครับ
นะครับสิ่งนี้เนี่ยบางทีเนี่ยบางทีพอเราฟังเพลงนี้เราอาจจะนึกถึงช่วงเวลาที่เราอยู่ตอนเด็กนะฮะหรือว่าฟังช่วงนี้โอ้เรานึกถึงตอนที่เราอยู่กับพ่อแม่ในวันนั้น
อืม มหาวิทยาลัยบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อ่านะครับ
ใช่
อืม
เพราะนั้นเลือกเพลงที่ดีอารมณ์ความรู้สึกที่ทำให้เราเนี่ยมีความมีความสุขมีความสบายใจมากขึ้น
แล้ว
ครับผม
นะครับวันนี้ก็แค่เป็นตัวอย่างเท่านั้นเองที่ยกมาให้น้องๆรู้สึกว่าสนุกสนานในวันนี้
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่านอกจากนั้นแล้วของรางวัลเรายังมีนะครับแล้วก็เดี๋ยวแจกน้องๆกันเลยนะครับสายอยู่กับเราแล้วนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรลูก
ชื่อน้องปิ่นค่ะ
น้องปิ่น
น้องปิ่นค่ะ อายุเท่าไหร่คะ
อายุสิบขวบค่ะ
สิบขวบ
สิบขวบโทรมาจากจังหวัดอะไรเอ่ย
กรุงเทพค่ะ
อ่
กรุงเทพ
กรุงเทพ
า
นะคะ น้องปิ่น น้องปิ่นเป็นคนชอบฟังเพลงไหม
ชอบฟังเพลงลูกทุ่งค่ะ
อ๋อน้องลูกทุ่งเลย
ว้า
อ่ะอ่ะอ่ะ
ลูกทุ่งนี่หนูชอบใครอะศิลปิน
ชอบกระแตอาสยามค่ะ
อ้าวไหนไหน
อ่า
กระแต
มีสักอย่างตัวอย่างสักเพลงไหมคะ
โชว์โชว์ได้ไหมลูก
example example
ได้ค่ะ
ค่ะ
อ่าจับมา
อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มาเจอสักหน่อย
เพลงจี๊ดอะ
อารมณ์มาใจก็เลยมาเจอสักที ที่ได้ผู้ชายที่มันนิสัยไม่ดี อกหักอย่างเงี้ยมามามาเจอเจอเจอ
โอ้
โอเค
อ้าวจบแล้วครับกำลังมัน
โอเคนะปรบมือ
เพลง
เลยครับ
วู้นี่เป็นเพลงใหม่ของกระแตอาสยามนะคะ เพลงตื้อนั่นเอง
เออน่ารักขนาดนี้
อ่า
เออมัน
มอบไปเลยนะฮะของรางวัลบัตรกำนัลเงินสดมูลค่าสองร้อยบาทให้น้องน้องอะไรลูก
น้องปิ่นน้องปิ่นครับน้องปิ่น
น้องปิ่น น้องปิ่นไปอิ่มอร่อยที่แมคโดนัลด์ทุกสาขาได้เลยขอบคุณมากนะคะบ๊ายบาย
ค่ะ ยินดีด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
เออนะสุดยอดสุดยอดขอให้ได้เป็นนักร้องไปที่สายต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
น้องมินค่ะ
อายุเท่าไหร่ลูก
เจ็ดปีค่ะ
ค่ะ
โทรจากจังหวัดอะไรจ๊ะ
นนทบุรีค่ะ
นนทบุรี
นนทบุรี
อ่า
น้องเม้นวันนี้เข้าคำถามเลยดีกว่าพี่โรโน่
ได้เลยครับแนวเพลงที่น้องมิ้นชอบฟังนั้นเป็นแนวเพลงประเภทไหนครับ
ค่ะ
ลูกทุ่งค่ะ
ลูก
มา
ลูก
ทุ่ง
ลูกทุ่ง
ทุ่ง
โอ้ลูกทุ่งมาเต็มเลยวันนี้
มันมีหลายแนวหลายคนร้องนะคะ
อ่า
น้องมิ้นน้องมิ้นชอบเพลงใครคะ
อืม
อืม กระแตค่ะ
กระแตและ
กระแต
กระแต
อ่ะเพลงอะไรเพลงอะไรว่ามาเลย
มีสักเพลงสักเพลง example พี่โบนัสอยากเต้น
ร้องไม่ได้ค่ะ
เพลงอะไรคะ
ร้องไม่ได้
เพลงอะไรคะ
น้องมิ้น
น้องมิ้นบอก
ฮัลโหลฮัลโหลฮัล
ค่ะ
ชื่อเพลงก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
โหล
ชื่อเพลงอะไรลูก
ตืดค่ะ
อ๋อ เพลงตืดเมื่อ
อ๋อเพลง
เพลง
กี้อ่า
เมื่อกี้
เติร์ดเหมือนกัน
ที่ร้องนะคะ
แล้วมีคนอื่นไหมมีคนอื่นอีกไหม
อืม
มีค่ะ
ใครลูก
ค่ะ
มีใครอีก
ลูกตาลค่ะ
ลูก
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 ตาล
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 นะ อ๋อ อันนี้เป็นแบบแนวใต้ๆหน่อยใช่ไหมอ่าอ่า
ใต้ใต้หน่อย
อืม
ชอบเพลงอะไรคะ
ชอบเพลงพิเศษใส่ใจค่ะ
เอ
อืม พิเศษใส่ใจไม่ใช่พิเศษใส่ไข่นะ
อ
เป็นพิเศษใส่ใจ
นะฮะ โอ้
<laughs>
โอเค
ค่ะ
แล้วก็การฟังเพลงลูกทุ่งเนี่ยทำให้น้องมิ้นเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างลูก
มีความสุขค่ะ
นะ
ค่ะ เอออย่างนี้
นะก็ลองหาเพลงเพราะๆฟังในเวลาที่เราเครียดบางทีก็เป็นอีกหนึ่งทางที่ทำให้เราผ่อนคลาย
ค่ะ ใช่เป็นการผ่อนคลายได้นั่นเอง
ใช่แล้ว
มากขึ้น
ค่ะ
ครับผม
นะครับวันนี้ขอบคุณน้องมิ้นนะจ๊ะ
ค่
ค่ะ
บ๊ายบายค่
ะ
บ๊ายบายค่
ะ
บ๊ายบาย
ะ
รับของรางวัลไปเลยนะครับอ่าเป็นบัตรกำนัลเงินสดมูลค่าสองร้อยบาทอย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็วันนี้โอ้โหสนุกมากพี่โรโน่ครับ
ค่ะ
ใช่แล
ใช่ครับผ้ม
ว
เออมี
เยี่ยม
เออ
อะไรจะฝากเกี่ยวกับเรื่องราวของเสียงเพลงเกี่ยวกับดนตรีแนวต่างๆไหมฮะ
เลยอ่ะ ถ้าพูดถึงเสียงเพลงนะครับพี่โรโน่อยากให้พวกเราทุกคนเปิดใจนะครับผมรับฟังในแนวดนตรีหลากหลายแนวนะครับเพราะว่าน้องๆเนี่ยถ้าเกิดได้เรารับฟังดนตรีหลากหลายแนวเนี่ยจะทำให้น้องๆได้เปิดโลกทัศน์ยิ่งกว้างขึ้นนะครับ
ค่ะ
โอเค แล้ววันนี้นะครับ อย่าลืมครับ น้อง ๆ ตอนนี้แมคโดนัลล์กำลังจัดงานที่ยิ่งใหญ่มาก
ใช่แล้ว
ๆ คือไม่ไปเนี่ย เรียกว่าเสียใจแน่นอนนะฮะสำหรับ
ใช่แล้ว
You Can Be a McDonald Player Escort สองพันสิบสี่
นี่
สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะ go inter นะฮะ ไปสัมผัสนะครับ นักฟุตบอลระดับโลกแมคโดนัลล์พาเด็กไทยไปนะครับและใครที่ได้เป็น
ค่ะ
สอง คนของเด็กไทยนี่ถือว่าโชคดีที่สุด
จริงมันเป็น
ถูกต้องครับ
นะฮะ
ความภาคภูมิใจเลยนะ ถ้าเกิดพี่โบนัสอายุไม่แบบน้อยกว่านี้สักสองสามปีเนี่ยน่าจะสมัครทันไปแน่นอน
อ่าสองสามปีไม่น่าไม่น่าพอไม่น่าพอนะครับต้องบอกอายุอย่างนี้ว่า
เนาะคือน้องๆคิดดูว่า
หกถึงสิบ ปี
อ้าวก็สองสามปีไง
อ่า
นี่เราโอ้โหเยอะแล้วนะฮะห
อืม <laughs>
<laughs>
กถึงสิบ ปีตรงนี้นะครับน้องๆไปรับใบสมัครที่ร้านแมคโดนัลด์ทุกสาขานำรูปถ่ายไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในหัวข้อของ happier and healthier นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าจะต้องเขียนนะครับ บรรยายนะครับ ว่าน้องๆทำไมถึงสมควรจะเป็นแมคโดนัลด์ Player Escort คนต่อไปนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า สอง คนเนี่ยเหมือนเป็นตัวแทนประเทศเลยนะ
ถูกต้องครับพี่
ใช่มันเป็นแบบว่าเป็น
คือได้ไปเนี่ย
ป๋อใช
ทูตเป็นทูตการกีฬาอะไรอย่างงี้
่
คือสุดยอดจริงๆอ่ะ แล้วก็น้องๆครับ
ค่ะ
คือคนที่ดูอยู่บางทีอาจจะคิดว่ามันไกลตัว
อืม
บางทีคนต่อไปอาจจะเป็นน้องๆก็ได้
ใช่
ใช่
เพราะนั้น
แล้วค่ะ
แล้ว
บางทีเราคว้าโอกาสไปก่อนก็ไม่เสียหาย
เออ อันเนี้ยมันคือความภาคภูมิใจจริงๆนะคะน้องๆคิดว่าอายุเท่านี้น้องๆสามารถไปต่างประเทศเป็นแบบตัวแทนของประเทศไปเออ
ใช่ ที่สำคัญไม่ต้องใช้เงินแล้วพาคุณพ่อคุณแม่ไปด้วย
ถูกต้อง
ใช่แล้วนะคะอ่ะคนไหนสนใจนะคะ
นะครับอืม
ส่งใบสมัครค่ะ ไปที่บริษัทแม็กไทยจำกัดค่ะ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเจ็ดทับสิบเอ็ด นะคะ อาคารบิ๊กซีราชดำรินะคะ ห้องออฟฟิศหนึ่ง ชั้น ห้า ถนนราชดำริ แแขวงลุมพินี เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สามสามศูนย์ค่ะ
ติดตามเพิ่มเติมนะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ็ม ซี ไทย นะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ซี ไทย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นั่นเองนะครับ วันนี้ก็สนุกสนานนะฮะแล้วก็ยังไม่หมด
มากๆยังมีกิจกรรม
ยังไม่หมดอีกนิดนึง Love
อืม
หนึ่ง
เต็มแม็กนะครับส่ง
ครับผม
ค่ะ
จดหมายเข้ามาด้วยได้เลยนะครับ ในหัวข้อที่ว่า
ถ้าเผื่อเด็กๆอย่างน้องๆนะคะขาดสารอาหารดีๆเนี่ยจะเป็นยังไงอ่ะ
ส่งมาเยอะวาดภาพมาด้วยนะครับ น้องๆ วงเล็บมุมสองด้วยว่า KidZone Club หรือว่า KidZone TV แจกให้เลยสำหรับตุ๊กตาคิตตี้นะครับรวมถึง Rabbit Card
ใช่ค่ะแล้วก็บัตรและบิดการนั่นเองนะคะ
นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่โรโน่แมคโรโน่มากครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณวัน
ครับ
ครับขอบคุณคร
นี้สนุกมากเลยันะคะ
บ
จ้ายังไงเดี๋ยวกลับมามอบความสุขอย่างนี้เป็นประจำแน่นอนสำหรับพี่โรโน่ในเป็นประจำทุกวันศุกร์
เออ
ครับ
ค่ะ
นะครับและช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมาประกาศรายชื่อผู้โชคดีในเอสเกี่ยว
ผม
ค่ะ
กับเรื่องราวการแต่งตัวว่าในวันจบ
วันจบการศึกษา
การศึกษาการรับปริญญา บางทีน้องๆอยากจะสร้างสรรค์ด้วยการแต่งตัวเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อความกันนะครับ
ค่ะ
ช่วงหน้ากับคิดโซนคลับคลับของเด็กคิดซน
ข่าวของเด็กคิดซน
โอเค